ดี สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ อยู่หั้นล่ะผู้เดียว ก็ฟังไปก็หัวขวัญไปอะเนาะ เพราะว่าต้องเฮ็ดงานไปนำอะนะ อั่น อั่น หนึ่งท่านก็ หนึ่งท่านก็สิแม่นกูล่ะตั่ว มีอยู่ผู้เดียวนี่จอดอยู่นี่เลาก็สิบอกสวัสดีหนึ่งท่านนะคะ อยู่หั้นน่ะแหม <laughs> สวัสดีทุก ๆ ช่องนะคะ จากพี่นาง เอ่อ ฝากบ้านแกแหน่เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดก็ดาย อั่น บ่ บ่ บ่รู้ว่าหลังคาก็บ่ทันได้พอเดะเนาะพี่นางแม่นบ่ ก็บอก ก็บอกตรง ๆ นี่ล่ะ แบบคล้าย ๆ กับว่าถ้าบ้านใดแบบบ่ค่อยมีคนน้อยแหน่เนาะ คันเป็นตาสินั่นนั่นแหน่จั่งซี้ก็ อั่น เบิ่ง พอเข้าไปเบิ่งแล้ว บัดยามนั้นก็สิมักไปจอดไว้ให้จั่งซี้นะ แต่ว่ามัน มันก็บ่ได้ มันก็บ่ได้มีหลายเครื่องหลายบ้านเนาะ บางเที่ยไปเฮ็ดงานก็มีอยู่ อั่น อันเดียวก็จอดถิ้มไว้ จอด จอดไว้ให้ก็ฟัง ฟังเลาเว้าไปจั่งซั้นล่ะ เอาหูฟังใส่ อือ เดี๋ยวสองคนจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ ห้าม ห้ามมาเด้อว่าซั้น ฮ้วย น้องช่างอย่าว่าจั่งซั้น อ๋อ ฉัตรชัย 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 สวัสดีจ้า พี่สุสวัสดีครับ ฉัตรชัยขอบใจเด้อที่เขามาให้กำลังใจพี่สาว พี่ช่างไม่ไปได้ไง เออ เขาจะไปอะไรนะ เขาจะเรียก เรียก อ่า อลิสาเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะ ไป อ่า ไปบรรยายหรือไปอะไรนะ เขาเรียกไป ให้ ให้ ให้ความรู้อะ เกี่ยวกับสุข สุขศึกษา เออ เขาบอกไปให้ความรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับด้าน ด้านนี้ใช่ไหม เออ พี่ฉัตรชัย ปิดหูไว้ว่าซั่นว่า โอ้ย ช ฉัตรชัย ฉัตรชัยจะปิดหูทำไม อ่า ที่นี่ ที่นี่เขามาเรียนวิชาสุขศึกษากัน คุณอากิสวัสดีครับ เออ พี่สุห้ามมาคนแรกเลยว่าซั่น <laughs> เนาะ น้องช่าง พี่จะบอกให้นะ อาลิสาน่ะตัวร้ายกว่าพี่อีก อาลิสาน่ะตัวร้ายกว่าพี่อีกน้องช่าง อืม พี่น่ะ พี่นะคะเป็นตัวประกอบ จะบอกให้ เออ ลามกศาสตร์ว่าซั่นวะ <laughs> น้องตุ๊กตาบอก <laughs> สวัสดีครับพี่ฉัตรชัยว่าซั่นว่า พี่ฉัตรชัยรู้จักเลขหกเก้า นั่นนั่นนั่นบอกเขาปิดหู บอกเขาปิดหูแล้วไปถามเขาบอกพี่ฉัตรชัยรู้จักเลขหกเก้าไหมคะ อ่า แทงก็เข้าทุกคนเด้อว่าซั่นว่า ไม่จริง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 อลิสา พี่จะบอกให้นะ บางคนน่ะ ให้ ให้เท่าไหร่ หกเก้าน่ะ ให้เท่าไหร่ก็แทงไม่เข้าก็มี อลิสา ไม่ทุกคนโดยเฉพาะของน้องช่างน่ะ เออ เอาจริงๆ เพราะว่าแกแก แกหกเก้าน่ะแกก็ชอบ ไม่ใช่ว่าแกไม่ชอบแต่แกไปแทงไม่เข้า เพราะว่า แกล้า พอพอแกล้าแล้วแกก็ แกก็ลืมเหมือนอย่างอลิซาบอกน่ะเออ ฝ่า ฝ่าจะถึงบ้านน่ะ ก็เรียบร้อยแล้วโรงเรียนจีนโอ้ยตื่นขึ้นมาตาย อุตส่าห์คิดไว้ คิดไว้ในใจ เออ กลับบ้านต้องได้ทั้งสองคือหกเก้าไงเออ พอถึงบ้าน เหนื่อยเออ แทงยังไงก็ไม่เข้าค่ะ แทงโอ๊ยเออโอ๊ยแทงยังไงก็ไม่ถูก เพลินไปเพลินมาอยู่โอ๊ยเขาบอกไว้แล้วตำราซื้อเลข เขาให้มาโตนี่เขาบอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงว่าสั่นว่าเออ แทงยังไงก็แทงไม่ถูกแทงยังไงก็แทงไม่ถูกเพราะมันเหนื่อย <laughs> โน้ตมาช่วยทีว่าสั่นว่า ชัดชัยก็บอกคุณอากิสวัสดีครับ แม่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 น้องน้องอลิสาอุตส่าห์บอกพี่ชัดชัยอย่างดีนะพี่ชัดชัยมานี่ต้องปิดหูไว้นะ ไปถามเขาว่าพี่ชัดชัยชอบไหมหกเก้าเออ ไปซื้อไปแทงเลยนะไปแทงเลย แล้วเขาจะได้ยินไหมน่าบอกให้เขาปิดหูมาตั้งแต่มาเลยอะเฮ้ โน้ตขายดี ไม่มาหรอกสันว่า <chuckles>